พูดถึงธรรมหรือ คือธรรมชาตินี่ ที่เรารู้จักมันยาก ก็ตรงที่ว่า สติของเราไม่ได้รับการฝึกฝนมา แล้วก็ที่มันเกิด อะไรขึ้น ไม่ว่าที่กายหรือจิต เราก็นึกไม่ถึง มันคันขึ้นมานิดนี้ เราก็ไม่นึกว่าไม่สำคัญอะไร มันเป็นธรรมดาธรรมดา ช่างเขาทอก็ไม่รู้นะ เราต้องรู้ทุกอิริยาบถ ถ้าเรารู้ ถึงว่า อะไรเกิดขึ้นในร่างกายเรา อะไรเกิดขึ้นที่จิต ตลอดเวลาแล้ว เราจะมองเห็นตัวทุกข์ในตลอด ว่าไม่เคยเลย ตั้งแต่ ลืมตาขึ้นมาแล้วจนกระทั่งไปนอน เรื่องตรงไหนมันสุขบ้าง ไม่มีอ่ะ มีแต่ทุกข์ทั้งนั้น ทุกข์เล็กทุกข์น้อยทุกข์นิดทุกข์หน่อยที่ว่า ใจหลักของใจรัก เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทุกขังอนิจจังอนัตตา ทุกข์ที่เกิดขึ้น มันก็ <coughs> มันไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป แต่ที่มันดับก็มันไปเอง นั่น นั่นแหละ โมหะ แต่ที่เรารู้และเราละ มันดับนั่นแหละปัญญา มันอยู่ตรงนี้แหละ เป็นหลักสำคัญ โดยมากแล้วทุกข์ที่เกิด ทุกข์กายนั่นความมี แต่ทีนี้ทุกข์ใจที่เกิดเช่นว่าเราทำงาน พอทำงานนี้จิตก็ต้องคิดไป ในเรื่องงาน ปัจจุบัน ขณะที่จิตมันคิดนั่น มันคิดทางดีนั่น มันไม่ค่อยมีหรอก เพราะธรรมชาติของกิเลส สหายที่กายคิดของมันนั่นมีอยู่ คือตัวขี้เกียจ เขาเรียกว่า โกสัจจะ ตัวนี้ มันคอย ที่จะ มานึกประคิดขึ้นมาเลย มันคิดว่า ไม่รู้ไปทำเอาอะไรทำงานมันหนักจากเรื่องอย่างนี้ ต่างๆนานา หาได้คิดไปไหมว่าที่เราทำนี่ มันได้อะไรบ้างหรือเปล่า หรือทำนี่มันสูญเปล่า ถ้าเราคิดว่าอ๋อที่เราทำนี่ มันเป็นประโยชน์นี่ ทำให้พระศาสนาโดยตรง เนี่ย เราทำให้วัดเราทำให้ศาสนาทำเพื่อพระศาสนา และตัวเราก็ได้ใช้สิ่งที่เรากระทำนั้นด้วย เราก็สบาย ผู้อื่นก็สบาย ตาดูก็ งดงามสบายสะอาด เราเองเราเดินขึ้น เช่นทำถนนหนทางนี้ ถ้าหากว่า เราไม่ทำเลยก็ได้ แหวกแหวกเดินเอา หาหญ้าคาขึ้นมา ต้นไม้ราบขึ้นมา ให้สาบเสือขึ้นมา แหวกเดินก็ได้ เนี่ย แต่ถ้าเราคิดถึงสาระประโยชน์มันผิดกัน <coughs> มันเกี่ยวกับตรงที่ว่า คือทำ <coughs> ให้รู้เรื่องว่าธรรมชาติของกิเลส มันชอบไม่ทำอะไรสักอย่าง ถ้าอยู่ในโลกนี้เกิดมา <coughs> มันคิดว่า ถ้าไม่ทำอะไรเลยแล้วสบายที่สุดมันว่างั้นนะ งั้นไม่รู้ว่าตอน ที่ที่มันคิดเช่นนั้นน่ะ มันถูกธรรมชาติหรือไม่มันผิดดิ มันผิดธรรมชาติแท้เลย ถ้าหากว่าเกิดมา แล้วก็ ไม่ต้องทำอะไร มันจะสร้าง มือสร้างเท้ามาทำไมอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรก็ต้องอยู่เฉยๆสิ ไม่ต้องเดิน ไม่ต้องใช้มือ แล้วกินอะไรล่ะ อยู่ยังไงอ่ะ อยู่รู ไม่มีตีนสำหรับขุด ให้เป็นรู จะอยู่ยังไง เขาต้องอยู่ใน นั่นแหละ อย่างไอ้พวกหนอนได้เกิดอยู่ในส้วม นั่นมันก็รู้ว่ามันสบาย เกิดถึงกูมีอุดมสมบูรณ์ของกิน ไอ้กลิ่นเหม็นกลิ่น หอมมันมันไม่รู้เรื่อง มันคิดว่ากินอย่างเดียว มันก็มีตัวเป็นปล่องๆมีปากสำหรับกิน กินแล้วก็นอนอยู่ใน คูถนั่นแหละ นั่น สัตว์ชั้นต่ำ แต่เราเป็นมนุษย์ แทนที่ <coughs> ธรรมชาติมันสร้างให้จากกรรม ที่ให้มีมาพร้อม ให้มีมือ ให้มีเท้า ทั้งมือทั้งเท้าทั้งร่างกาย ครับมันทำมาเหมือนกันหมดให้มี กะโหลกศีรษะ สำหรับเก็บที่สำคัญ คือมันสมอง ไว้สำหรับคิดไว้สำหรับนึกเป็นเครื่องใช้ ของจิตมัน ให้มีหัวใจสำหรับสูบฉีดโลหิต ให้มีปอดสำหรับหายใจ เอาอากาศดีเข้าไปฟอก โลหิตที่เสีย คือโลหิตนั่น ที่หัวใจเรามันก็มีสี่ห้อง ฝ่ายโลหิตแดงทั้งสองห้อง ฝ่ายโลหิตดำสองห้อง เมื่อเรากินอาหารไปแล้วก็ใส่มันไปทางเส้นน้ำเหลืองไปออกเลือด เป็นเลือดที่หัวใจ แล้วก็ มันก็ฉีดออกไปห้องที่หนึ่งลงห้องที่สอง ออกไปแล้ว มันก็กลับมา เป็นโลหิตดำ เพราะอาหาร ที่เป็น อยู่ในโลหิตแดง มันต้องไปบำรุงร่างกายหมด อ่า ให้ปอดก็มีหน้าที่สูบอากาศ ออกซิเจนเข้าไป ไปฟอกโลหิตที่ดำ ให้มันแดงขึ้น พอแดงแล้วมันก็กลับมาเข้าสู่หัวใจ ซีกแดงเองนะ มันวนอยู่อย่างนี้ มันทำมาให้เสร็จ สมองมีสามส่วน ส่วนหน้าเป็นเรื่องของความคิดความจำ ส่วนท้ายทอย เป็นส่วนของการบังคับบัญชา ต่างๆตั้งแต่ท้ายทอยลงมาถึงข้อไขสันหลัง ให้นี่เป็นที่สถิตแห่งชีวิตจิตใจเพราะว่า ตามหลักสรีรศาสตร์ ดูที่มันสร้างซับซ้อน มันสร้างอะไรขึ้นมาในตัวของเรา ทุกอย่าง มันสร้างเพศมาสำหรับเพื่อสืบพันธุ์ เพราะว่ามันต้องขยายพันธุ์ มันทำมาให้หมด และจิตก็เหมือนกัน ให้ไอ้เครื่องรับ สื่อสาร ตาไว้ได้สำดูรูป หูสำหรับได้ฟังเสียง ลิ้นสำหรับรู้รส อร่อยหรือไม่อร่อย เพื่อชวนให้มันกินได้มากถ้าอร่อย หรือของที่เป็นพิษเป็นภัยมันก็รู้ไม่กิน แล้วก็ ปากของเรามีทั้งสำหรับไว้กินอาหารด้วย แล้วมีลิ้นมาช่วย ลิ้นนี่ช่วยหลายอย่าง ช่วยทางในคลุกเคล้าอาหาร วันมามีหน้าที่เคี้ยวบดอาหาร ที่มันหยาบหยาบอยู่มันค่อย เนียนขึ้น แล้วไป ย่อยในกระเพาะอีกให้มันละเอียดเข้าอีก จะไปย่อยในลำไส้เล็ก ให้ละเอียดยิ่งขึ้นไปอีก ตอนนี้แหละซึมซาบไปสู่หัวใจ และลำไส้ใหญ่ก็ยัง ยังบีบคั้นเอาจากอาหารที่กินเข้าไปอีก เอาจนหมด เหลือแต่กากที่เป็นของหยาบ เก็บไว้ก็ไม่ได้ ถึงเก็บไว้มัน มันทำพิษเอาเอง เดี๋ยวก็เจ็บต้องต้องขับต้องตาย น้ำที่กินเข้าไป มันเป็นแต่เพียงสื่อ น้ำทุกชนิด สื่อสำหรับ <coughs> ให้นำอาหารเข้าไป แล้วทำให้ร่างกายชุ่มชื้น หากมันก็มีหน้าที่ของมัน ไตมีหน้าที่ แยกน้ำออก ที่ไปในร่างกายเข้าไปเท่าไหร่ก็ออกมาเท่านั้นแหละ ออกได้หลายทางทางน้ำมูกน้ำตา ทางปัสสาวะทางเหงื่อ ที่ทางออกของมัน แล้วก็นั่น ที่ปัสสาวะมันก็มีใจ มีใจแล้วมันกลั่นกรอง กลั่นกรองเอา ที่เป็นน้ำปัสสาวะที่ว่า ต้องมีกลิ่นมีอะไรแหละเป็นธรรมดาเพราะมันเจือปนไปสิ่งอื่น ก็ถ่ายออกมา คราวนี้ถ้าอันหนึ่งอันใดพิการลงไป มันก็ยุ่งละ มันไม่มีอะไรทั้งหมดนี่เป็น เครื่องกลของร่างกายทั้งสิ้น มีใจ เป็นผู้รับรู้อยู่ ผู้สั่งงาน ตา <coughs> เห็นรูป สัตว์มันจะมาทำร้ายเอา เตรียมตัว หาเครื่องมือต่อสู้ พอเพียงเล็บมือกับกำปั้นสู้มันไม่ได้ มันมีเขี้ยวมีเล็บ เขาคิดค้นก็เด็ก เอาคิดสร้างปืนขึ้นทีแรกก็สร้างมีดสร้างขวาน สำหรับตัดฟันต้นไม้ถางหญ้า สร้างจอบสำหรับขุดดิน ในความคิดหนึ่ง มันคิดเรื่อย มันอยากสบายคือมันอยากทำอะไรนั่นแหละ จนถึงถึงขั้นเทคโนเดี๋ยวนี้ ทุกอย่างเพียงกดปุ่ม ก็ยังจะขี้เกียจกดอีกแล้ว เพียงแต่ว่า มีเครื่องบังคับการกดได้อีกนะ เพียง มองแสงกระท้อนที่นั่น ที่หน้าปัดมัน เท่านั้น หรือเพียงพูดออกไปเท่านั้นมันไปเข้าเครื่องแล้วบังคับได้แล้ว นั่นเพื่อ เพื่อช่วยความเกียจคร้าน ทั้งหมดนั่นแหละ เรื่องกลไกต่างๆที่ขึ้นมาที่เรียกว่าเครื่องทุ่นแรง ทุ่นแรง เครื่องสำหรับ ช่วยเหลือความเกียจคร้านทั้งนั้น พอนานๆไป ถ้าอยู่อย่างนี้นานไป หลายๆศตวรรษ หลายๆร้อยปี มีแต่เครื่องเหล่านี้ช่วยทำงานหมด ความวิวัฒนาการของมนุษย์นี่ ตามที่นักวิทยาศาสตร์มันวาดภาพไว้มันว่า หัวนี่จะโตขึ้น ขาจะเล็ก เรียวก็ไม่ค่อยจะได้เดินไปไหน มียวดยานทั้งสิ้น เหาะเหาะก็ได้คลานไปก็ได้ จะทำอะไรไม่ต้องกดปุ่มมันทำสิ้นหุ่นยนต์ทำให้ ทำได้ทำนา แล้วว่าลองสุดท้ายทั้งหมดมันช่วยอะไรได้ ว่ามึงอย่าตาย ลองสุดท้ายตายทั้งปี เนี่ย แล้วทีนี้เนี่ย ไอ้ตัวนี้เราไม่นึกอะทุกคนยังกินได้ยังนอนหลับไม่มีใครคิดเรื่องตาย คิดแต่ว่า จะเอาไอ้นั่นไอ้นั่นดีช่วยทุนแรงไอ้นี่ดีช่วยทุนแรง ในหลวงพ่ออยู่ที่วัดนี่ พอเห็นอะไรนั่นอะไรวะก็ มาพอละวันในไปเห็นก็เอาไปขัดพื้น เขาบอกเครื่องขัดพื้นอ๋อ นี่มาใหม่อีกนะ มันขัดยังไงก็ยืนดูมัน อ๋อ ราคาเท่าไหร่หมื่นกว่าอ๋อ ดูดิ เมื่อก่อนเมื่อไม่มีเครื่องมันก็ถูกับมือถูกับไม้ ผ้าพันก็มันถูได้ นี่ นี่แหละ ลองสุดท้ายก็เพื่อช่วยความเกียจคร้านอย่างที่หลวงพ่อว่า แล้วก็ เรื่องมันสนุกถ้าดูแล้วถ้าดูให้ลึกซึ้ง มันนี่คืออะไรแน่จิตของเรา ไอ้เรื่องตายไม่มีใครคิด ไม่มีเลย ขณะที่หัวใจยังเปลี่ยนได้นะก็ ยังไปเปลี่ยนเสียเป็นแสนเป็นล้าน แต่นั่นแหละ ปีหนึ่งตายสองปีตาย เอายอมเปลี่ยนนะ อยากจะอยู่ไป ไอ้อยู่นั่นมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ กินเท่านั้นเองกินนอน บางคนที่ เป็นลูกเศรษฐีปอดหายใจไม่ได้ปอดแข็ง เอาปอดเทียมทำเป็นเหมือนถังน้ำมันโซล่าคลุมกันที่ตัว เป็นปอดช่วยหายใจ ยังขี่เรือเดินสมุทรเที่ยวรอบโลก ทั้งๆที่ละ อาหารก็ต้องคนป้อนอยู่แล้ว เดินเองก็ไม่ได้ ต้องมี เครื่อง นั่งไป มีคนเข็นคนอะไรไป เพราะไอ้เหล็กหุ้มอยู่ทั้งตัวปอด ข้าคิดดู มันคิดได้หมดฉันถึงว่าเครื่อง ช่วยกระตุ้นหัวใจจะมันหยุดหยุดเต้นมันจะตาย อ่าก็ช่วยได้พักหนึ่ง ไอ้ปอดมันไม่ยอมหายใจเอาเอาปอดช่วย หายออกซิเจนทางนอก เอาเยอะ สายยางแยงเข้าไปในรูจมูก เสร็จแล้วนะรอดไหมตาย ตายทั้งเพ นะเราสุดท้ายตายทั้งเพ นี่เราจะลืมความตาย ฉะนั้นคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า จึงเป็นคำสั่งสอนที่ลึกซึ้งเลย เนี่ยต่อไปอีกสักสิบปีอยู่ที่นี่หรือ ห้าสิบห้าสิบสี่สิบห้าปี ไอ้มันคิดละอย่างเราจะตัดหญ้าในสนาม คนอาจจะไม่ต้องไป จับคัน เชือกสะพายตัด นั่งดูมันอยู่แล้วก็ คอยสั่งที่นี่ที่วิทยุ ให้ไปสั่งเองได้ แต่นั่นแหละ ผู้คิดขึ้นมาก็หวังให้ได้เงิน เมื่อคิดแล้วขายไม่ได้ขาดทุนตาย ต้องตั้งโรงงานทำขึ้น ขายแล้วขายในเมือง ประเทศเดียวไม่พอรวยไม่พอ ต้องส่งไปขายต่างประเทศ คราวนี้มาขายกัน คนอื่นทำเรียนขึ้นมาทำนี่เอาถูกแข่งขัน เมื่อแข่งขันก็ทำให้วิเศษขึ้นไปอีก ใช้เล่ห์เหลี่ยมทางด้านการบ้านการเมือง ครับไปติดต่อไปหุ้นส่วนกับคนชาตินั้นเมืองนั้น ตั้งบริษัทขึ้นมาขาย เอาคนเชื่อ ยืมยืมมือของคนชาตินั้น เป็น ผู้จัดการบริษัทอะไรที่ยิงขายของตัว นี่ ที่อย่างญี่ปุ่นที่ ได้สมญานามว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจ เพราะอะไร หลังสุดท้าย ตาย ตายทั้งสิ้น อันนี้ที่พระเจ้าสอนว่าให้นึกถึงความตายวันละหลายหลายหนเพราะอะไร เรานึกให้จริงเลย ถ้าใครนั่นอย่างที่ แสดงธรรมแล้วบอกถ้าใครนั่งอยู่ เดินอยู่ รู้ความทุกข์เห็นความทุกข์ ทุกข์กายทุกข์จิต บางทีก็ทุกข์กาย บางทีก็ทุกข์จิต อยู่อย่างนี้ตลอด ถ้าเห็นอย่างนี้แล้วถ้าใครเห็นตัวเองเป็นอย่างนี้แล้ว นั่นแหละโอกาสพระนิพพานมันไกล เพราะมีปัญญาแน่ แต่ที่ไม่รู้ไหน มันยาก ฉะนั้นจึงต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา ให้รู้ทันผัสสะที่เกิดขึ้น จงเลิกคิดเสียไอ้เรื่องกูไม่ตายเลิกคิด หรือคิดว่าอยู่ให้นานนั่นคือ อยู่ให้นาน สมมติว่าอยู่นานได้ดีอยู่ตั้งสองร้อยปีก็ได้ แต่ว่านอนอยู่ที่เดียว ถ้ามียาอะไรมาช่วยให้นอนอยู่อย่างเดียว ข้าวก็ต้องป้อนแล้วอยู่หาอะไร อยู่เพื่ออะไร อยู่เพื่อทรมานผู้อื่น ให้ผู้อื่นก็เดือดร้อน พวกลูกหลานหรือ มีตังมีเงินก็จ้างคนใช้มาคอยปฏิบัติ นั่นเพื่ออะไร แต่ที่อยู่ไปนั้นมันตายมันก็ต้องตายอีกนั่นแหละ นี่หนีไม่พ้น ฉะนั้นการผัดวันประกันพรุ่ง การที่เราคิดว่า เมื่อนั้นเมื่อนี้ จึงเป็นผู้ประมาทก็เลย เป็นผู้ประมาทแท้ เมื่อก่อนหลวงพ่อก็ไม่รู้จักความทุกข์ แต่เดี๋ยวนี้นั่น รู้แล้วตลอดเวลา นอกจากหลับไปตอนนั้น หลับไปแล้วนั่นหมดทันที ก่อนจะหลับก็ทุกข์เดี๋ยวพลิกเดี๋ยวขยับ อยู่อย่างนั้นน่ะ ไม่ตรงไหนหรอก เดี๋ยวมันขัดตรงนั้น เดี๋ยวมันไม่ ไม่ไม่ไม่สบายตรงนั้นเดี๋ยวตรงนี้ ไอ้จิตนั้นไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่กายมันมี มันเห็นอยู่ตลอด แต่ เราเห็นแล้วก็ใช่ว่าเราจะไปโกรธมัน หรือเราไปเกลียดมัน ไม่ได้ผิดอีก เราเห็นแล้ว รู้แล้วก็รู้ว่าอ๋อธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้เอง เรายอมเออตายแล้วดี ตายไม่กลัว คือชื่อความตายไม่กลัว ฉะนั้นก่อนตายต้องแสวงหา บุญกุศลเอาไว้ให้เพียงพอ ให้มันตายแล้วเกิดอีก ก็มันได้เกิดที่สุข เพราะสุขมันมีอยู่ไม่ใช่ไม่มีในโลก สุขอย่างมีเนื้อหนังมันมีอยู่ กินอิ่มนอนหลับก็สุข กินอิ่มนอนหลับมีเงินใช้มีบ้านอยู่ มียารักษาโรคมีเครื่องนุ่งห่ม ก็ มีอาหารกิน ถูกแล้ว ปัจจัยสี่มีครบไปบุญกสุข สุขกาย แค่นั้น แต่ที่สุขที่แก้ไม่ได้ มันร้อน มันหนาว มันปวดท้องส้วม ปวดท้องเยี่ยว เนี่ยมันมันหิว มันกระหายน้ำได้ แก้ไม่ได้ ทุกพวกนี้เรียกว่าทุกประจำทุกประจำมีพวกหนึ่ง มีพวกหนึ่ง ทุกกรรมมีมีพวกหนึ่ง ที่เป็นอะไรขึ้นมาแล้วรักษาไม่หายทุกกรรม เดี๋ยว ไอ้ไอ้ทุกขสัจคือทุกร่างกาย ไอ้จิตไม่สบายคือทุกอริยสัจไอ้ทุกสมุทัย นั่นเรียกทุกใจ รวมแล้ว เราเกิดมาทุกชาติทุกชาติ ไม่มีแต่ทุกกายกับทุกใจนั้นตลอดไป เท่านี้เลย แล้วก็มีความตายเป็นแดนสุดท้าย จบเลย